รักร้ายนายมาเฟีย ตอนที่ 8/1 แผนการร้าย เวลา 1 ทุ่ม ภูผาที่ไปรับเจเจขับรถเข้ามาจอดที่หน้าบ้าน ก่อนจะลงมาเปิดประตูรถให้เจเจ ไม่เป็นไรครับพี่ภูผา เดี๋ยวผมจัดการเองดีกว่าฮะ เจเจบอกด้วยความไม่สบายใจ เพราะว่าภูผาแก่กว่าตั้งหลายปี เราเป็นเด็กแล้วให้พี่เขามาเปิดประตูให้ ก็เลยไม่ชิน ไม่ต้องเกรงใจนะครับ ตอนนี้คุณอยู่ในฐานะแฟนของคุณปราด ว่าไงนะ ปลื้มที่เดินมาทางด้านหลังตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้ เอ่ยตวาดมาเสียงดังทำเอาเจเจสะดุ้งตกใจ ภูผาหันมามองตามเสียงที่ได้ยิน ก่อนจะค้อมหัวลงเล็กน้อยเพื่อทำความเคารพและตอบคำถาม คุณเจเจคือแฟนของคุณปราดครับ คำตอบนี้ทำเอาปลื้มโกรธจนเลือดขึ้นหน้า คู่มั่นยืนอยู่ตรงนี้ยังจะกล้าแนะนำแฟนให้เขารู้จักอีก แฟนงั้นเหรอ แฟนจะมาสู้คู่มั่นได้ยังไง ฉันคือคนที่ทางครอบครัวของพี่ปราดเห็นด้วย แต่นาย ไอเด็กเหลือขอที่อยู่ตัวคนเดียวไม่มีหัวนอนปลายตีน ยังจะมีหน้ากล้ามาบอกว่าเป็นแฟนของคนที่มีคู่มั่นได้เต็มปากเต็มคำ แกคิดว่าคุณพ่อจะยอมให้แกอยู่กับพี่ปราดงั้นเหรอ ฝันไปเถอะ นายนั่นแหละที่ฝันไป เสียงของปราดดังมาทำให้เจเจใจชื้นที่มีคนมาช่วยแล้ว เมื่อกี้ต้องใช้ความอดทนเป็นอย่างมาก ที่จะต้องทนให้ปลื้มด่าว่าตน แต่ตอนนี้เสียงของปราดเหมือนเสียงสวรรค์ที่ลงมาช่วยเหลือ พี่ปราด ปลื้มหันมาเอ่ยเรียกด้วยความตกใจ เมื่อกี้คงจะได้ยินที่เขาพูดไปแล้ว แต่ที่พูดไปก็ไม่ได้ผิดอะไร เพราะงั้นจึงไม่กลัวหากพี่ปราดจะต่อว่ากัน ภูผารีบเดินเข้ามาพยุงเจ้านายที่เดินมาด้วยความยากลำบาก เพราะหลังที่ปวดยังไม่หาย สายตาปราดมองมาที่เจเจด้วยความรู้สึกผิด เพราะที่เจเจต้องมาเจอกับคำพูดแย่ๆแบบนั้น มันเป็นเพราะเขาเองที่เอาเจเจเข้ามาเกี่ยวข้องกับตน นายน่ะ คิดจริงๆเหรอว่าพ่อจะบังคับฉันได้ บังคับอะไรเหรอครับพี่ปราด ปลื้มเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่เปลี่ยนไป ก่อนหน้านั้นที่พูดร้ายเสียงแข็ง ตอนนี้กลับดูอ่อนโยนและบอบบาง แต่ปราดก็ใช่ว่าจะไม่รู้ว่าการกระทำพวกนั้นคือการเสแสร้งทำให้ส่งเสียงในลำคอออกมาอย่างนึกรังเกียจ จะบอกอะไรให้นะ ต่อให้ฉันไม่มีเจเจ ยังไงฉันก็ไม่แต่งงานกับนาย กลับไปภูเก็ตได้แล้ว แล้วล้มเลิกความคิดที่จะแต่งงานกับฉันสักที เมื่อปลื้มได้ฟังประโยคนั้นก็อดไม่ได้ที่จะต้องเอ่ยขู่ พี่ปราดไม่อยากรู้ก่อนหรอครับ ว่าใครคือพ่อของปลื้ม บางทีถ้าพี่รู้ พี่อาจจะไม่พูดแบบนั้น ปราดยกยิ้มขำ ทำไมเขาจะไม่รู้ล่ะว่าพ่อของปลื้มเป็นใคร แต่เขาแค่ไม่กลัวต่างหาก นายใหญ่ของแก๊งหลักชื่ออะไรนะพี่ภูผา ร่างหนาทำท่าหันมาถามคนด้านหลัง ทั้งที่ตนก็รู้อยู่แล้ว คุณยศพลครับคุณปราด ภูผาเอ่ยตอบพร้อมกับปราดที่ยิ้มร้ายออกมา ทำอะไรไว้อย่าคิดว่าเขาจะไม่รู้ แค่ไม่พูดอย่าคิดว่าเขาจะโง่ เขาแค่เตรียมตัวรับมือก็เท่านั้น นี่พี่ปราดรู้อยู่แล้วอย่างนั้นเหรอ ปลื้มหน้าเสียไปเล็กน้อยที่อีกฝ่ายรู้เรื่องของตน คิดว่าไม่เปิดเผยตัวก็จะไม่มีใครรู้ แต่ที่ไหนได้ เจเจ ครับ พาฉันเข้าห้องที จบคำของปราด เจเจก็พยักหน้ารับรู้ และเดินเข้ามาพยุงร่างหนาต่อจากภูผา เมื่อคนที่เป็นแฟนเข้ามาช่วยแล้ว บอดี้การ์ดอย่างภูผาก็ต้องถอยออกไป ทุกคนเดินหนีปลื้มไปกันหมด ทิ้งให้ปลื้มยืนอารมณ์ฉุนเฉียวอยู่ตามลำพัง แต่ไม่นานเชษฐาก็เดินเข้ามาหา หยุดยืนอยู่ทางด้านหลังพร้อมกับเอ่ยถาม จะให้ผมจัดการเด็กนั่นเลยไหมครับ คุณปลื้ม รอก่อน ตอนนี้พี่ปราดเหมือนจะรู้ตัวแล้ว เขาคงจะระวังและดูแลเด็กนั่นด้วยตัวเอง ไม่งั้นเขาไม่ให้มันมาที่นี่หรอก สายตาของปลื้มเหมือนคิดแผนร้ายอะไรอีก ช่างเป็นบุคคลที่น่ากลัวอยู่เหมือนกัน เวลา 2 ทุ่ม เจเจอาบน้ำเสร็จก็ออกมามองหาที่นอน สายตากลมกวาดมองไปทั่วห้อง แต่มุมต่างๆของห้องกลับไม่เหมาะที่จะให้เขานอนเลย วันนี้เราต้องทำหน้าที่เหมือนคนมาเฝ้าไข้ เพราะงั้นก็นอนข้างเตียงแล้วกัน ร่างเล็กคิดในใจก่อนจะเดินมาที่ข้างเตียง พลางมองปราดที่นอนหลับไปแล้ว ขอหมอนหน่อยนะครับ เจเจเอ่ยเสียงเบาปานกระซิบ เพราะกลัวว่าจะทำให้คนที่หลับต้องตื่น และมือก็เอื้อมไปหยิบหมอนใบข้างๆปราดมา แต่ก็ต้องสะดุ้งจนต้องทิ้งหมอนในมือ ทำอะไร ปราดลืมตาขึ้นมามองเจเจที่กำลังค้างนิ่ง และเมื่อเห็นแบบนั้นก็ยกยิ้มออกมาเล็กน้อย มันน้อยมากจนเจเจแทบจะมองไม่เห็นว่าคนตรงหน้ากำลังยิ้มอยู่ คือว่า จะเอาหมอนน่ะ เจเจตอบไปแบบเกรงใจ ก็ไม่เคยมานอนบ้านใครแบบนี้นี่ แถมคนที่นอนด้วยก็เป็นมาเฟียอีกต่างหาก แม้จะไม่กลัวเพราะคิดว่ารู้จักปราด แต่ก็ใช่ว่าจะน่าไว้ใจ จะนอนงั้นเหรอ ครับ งั้นก็นอนสิ ฮะ หมายถึงว่า ให้นอนตรงนี้เลยเหรอครับพี่ปราด เจเจถามพลางทำตาโต ในใจก็คิดว่าถ้าพี่ปราดจะต้องแต่งงานกับผู้ชายแบบนี้ ก็ไม่แน่ว่าร่างน้าอาจจะชอบทำอะไรอย่างว่ากับผู้ชายด้วยกัน และถ้าเป็นแบบนั้นแล้วก็จะให้นอนร่วมเตียงกันได้ยังไง ฉันไม่ทำอะไรเด็กอย่างนายหรอกนะ นอนเถอะ อะไรกัน นี่เขาได้ยินความคิดของเราหรือไงนะ เจเจคิดในใจอีกแล้ว เขาได้แต่มองคนบนเตียงโดยไม่พูดอะไร แต่สิ่งที่อยากพูดมันก็อยู่ในความคิดของเขาแทน จะนอนหรือไม่นอน หรือจะต้องให้จับปล้ำก่อนละฮะถึงจะนอนได้ พูดอะไรของพี่นะ อย่าคิดว่าผมจะกลัวนะ หลังก็ปวด เดินไม่สะดวกยังจะปากเก่งอีก นายว่าใครปากเก่ง ตอนนี้ผมพูดอยู่กับพี่ไม่ใช่หรอ เถียงเก่งเหมือนกันนี่เรา อยากรู้ไหมว่าถ้าเถียงฉันเก่งแบบนี้จะเป็นยังไง แล้วใครกลัวล่ะ เจเจเอ่ยตอบทันทีแบบไม่ทันคิด ว่าตอนนี้ตนอยู่ในห้องนอนของคนอื่น แถมคนคนนั้นยังเป็นคนที่จ้างให้เขามาเป็นแฟนอีก อยากรู้ไหม ว่าคนเป็นแฟนกันต้องทำอะไรบ้าง ไม่อยากรู้ครับ รู้จักหลบหลีกด้วยนี่ ถ้างั้นฉันคงไม่ต้องบอก แต่ลงมือทำเลยเป็นไง ว่าแล้วก็ดีดผ้าห่มออกจากตัว พร้อมกับกระโจนเข้าไปหาร่างเล็กที่กำลังตกใจ นี่พี่ไม่ปวดหลังแล้วเหรอ ฉันสบายดีต่างหากล่ะ ฮะ งั้น พี่ก็โกหกอะสิ อืม ใช่ แล้วทำไมจะโกหกไม่ได้ล่ะ ทำไมต้องทำแบบนี้ครับ สนุกนักงั้นเหรอ เจเจเริ่มจะไม่พอใจ และสถานการณ์ตอนนี้ก็กำลังจะเปลี่ยน ปราดรู้และดูออกจึงรีบเปลี่ยนเรื่องคุย มานอนนี่มา พรุ่งนี้ต้องรีบไปเรียนกันแต่เช้า รีบนอนเถอะ สองแขนแกร่งกอดรัดร่างเล็กเอาไว้แน่น พร้อมกับดึงให้นอนลงมา เจเจทำหน้าเหวอที่โดนปราดกอด ใจกระพันเต้นแรงจนกลัวว่าคนที่กอดจะได้ยิน นายกำลังใจเต้นแรงอยู่สินะ พี่ปราดได้ยินเลยเหรอครับ เปล่า ฉันก็แค่เดา เจเจหูแดงขึ้นมาทันที นี่เขาจะเดาเก่งเกินไปแล้วนะ <laughs> นายกำลังยิ้มอยู่ใช่ไหม พี่รู้ได้ไง อย่าบอกนะว่าเดาอีกแล้ว เจเจถามอย่างไม่อยากจะเชื่อว่าปราดจะเดาได้อีกแล้ว ปราดไม่พูดอะไรแต่กลับชี้นิ้วไปทางด้านหน้าของเจเจ ร่างเล็กเหลียวสายตามองตามไปจึงได้เห็นว่ามันมีกระจกอยู่ตรงนั้น และมันก็สามารถทำให้ปราดมองเห็นสีหน้าของเขาได้ ขี้โกง ขี้โกงอะไรกัน ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ทำไมวันนี้พี่พูดเพราะจัง ไม่พูดกูมึงแล้วหรอครับ เจเจเปลี่ยนเรื่องทันที เพราะยิ่งพูดเรื่องนั้นก็ยิ่งรู้สึกเขินอาย อันนั้นเอาไว้พูดที่โรงเรียน ตอนนี้เราอยู่บ้าน เพราะงั้นไม่จำเป็นต้องหยาบคาย แหม ดูเป็นสุภาพบุรุษจังเลยนะฮะ ก็ใช่นะ แต่กับแค่บางคนเท่านั้นนะรู้ไหม ผมว่านอนดีกว่าฮะ ผมง่วงแล้ว เจเจบอกพร้อมกับเอามือปิดหน้าที่ยิ้มอยู่ ตอนนี้เขาเขินเป็นบ้าเลย เขินจะตายอยู่แล้ว ฝันดีนะครับเด็กดื้อ ปราดกระซิบบอกที่ข้างหูบาง ทำเอาร่างเล็กรู้สึกขนลุกไปทั้งตัว แต่ไอความรู้สึกแบบนี้มันเป็นปกติอย่างนั้นหรอ หรือว่าจะรู้สึกแบบนี้กับแค่คนที่เรารู้สึกพิเศษด้วยเท่านั้นนะ ฝันดีครับ ปากสวยเอ่ยอย่างเขินอาย ก่อนจะพยายามนอนให้หลับ แต่ไม่นานเจเจก็หลับได้ในที่สุด ถ้าฉันไม่แกล้งเจ็บ จะเอาเด็กดื้อมาดูแลใกล้ๆได้ยังไง ปราดคิดในใจ เขาแอบกดจมูกลงไปสูดดมกลิ่นหอมบนหัวเจเจ ก่อนที่จะหลับตามกันไป คืนนี้ปราดนอนกอดเจเจเอาไว้ทั้งคืน เขาอบอุ่นมากที่ได้อยู่ใกล้กับร่างเล็กแบบนี้ ต่อไปนี้คงต้องให้มานอนด้วยกันทุกวันซะแล้ว ดูเหมือนว่าคุณพี่จะหลอกกินเด็กหรือเปล่านะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันไปเรื่อยๆนะครับว่าเจเจจะเสร็จพี่ปราดด้วยวิธีไหน แหน่พูดอะไรของเดียเนี่ย โอ้ยตายแล้วกำลังมโนนะเนี่ยทุกคน <laughs> เอาละค่ะ แล้วก็จบกันไปแล้วนะคะกับสำหรับตอนที่ 8/1 แผนการร้าย แผนการร้ายเป็นแผนการร้ายของใครของคุณปลื้มหรือเปล่า เขาพยายามที่จะแย่งพี่ปราดไปนะคะ แล้วก็พยายามที่จะทำร้ายเจเจด้วย มาดูกันค่ะว่าพี่ปราดจะจัดการกับปลื้มยังไงอะแล้วพบกันในคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนจ้า บ๊ายบาย